เอาดอกไม้มาฝากเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะเพื่อนๆที่ ออฟเฟนบาร์กโอเวอราดค่ะเพื่อนๆ ที่หลังบ้านพี่สาวนะคะ ตึกสูงๆโน้นเมื่อตอนกลางวันน้อยก็ไปมาค่ะ ในเมือง ฟรังก์เฟิร์ตจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นเขียวๆนี่ก็คือ สวนบวบค่ะเพื่อนๆ หรือว่าสุกินี เนี่ยหลังบ้านอากาศเย็นเย็นพี่น้อง อากาศเย็นค่ะ ลมว่อยๆจ้ะขึ้นฮอดบ้านจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้น้อยจะพาไปเบิงบางอย่าง <laughs> ตามน้อยมาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้ดูลูกอะไรเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่า ลูก เมลาเบล จะออกหวานหวานมากเลยนะถ้าสุกนะคะเพื่อนๆ เอาไปทำขนมเค้ก เอาไปทำแยมอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆดูทีคะ เนี่ย อ่อนซ่อนจ้ะพี่น้อง น้อยอยู่ไกลถ้าฉันน้อยจะมาเก็บ เอาไปเฮ็ดแยมไปเฮ็ดขนมเค้กจ้ะพี่น้อง เดินต่อนะคะ <laughs> เดินยามเย็นจ้ะ ขณะนี้เวลากี่ทุ่มเนาะจักโมงล่ะเจ๊ เจ๊จักโมงล่ะ 2 ทุ่ม ขณะนี้เวลา2 ทุ่มตรง นี่เพื่อนๆดูทีคะ น้อยเดินมาเจอแล้วผักขมจ้ะ นี่แหละคือที่น้อยตะจะพาเพื่อนๆ มาเก็บผักขมค่ะ ไปฝากน้องๆ เนี่ยให้ดูก่อนให้ดูก่อน เอาพุ่มนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีเยอะอีกนะคะเพื่อนๆ แต่ฝั่งโน้นจะเป็น มันฝรั่งค่ะเพื่อนๆ เก็บผักขมค่ะ จ้า เก็บผักขมก่อน ดูนะคะดูสิคะเพื่อนๆนี่ได้แล้วหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวเราจะไปเก็บต่อค่ะไปเก็บต่อค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีค่ะ เนี่ยใช่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวน้อยจะเก็บต่อค่ะเพื่อนๆ เนี่ยใช่หมดเลย ผักขมค่ะพี่น้องผักขมผักขมผักขมโอ้ยเมืองที่ล่ะ เจแล้วเก็บเลย เดี๋ยวน้อยขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ ผักขมงามๆ เก็บผักขมงามๆค่ะ เก็บผักโขมไปฝากน้องๆจ้า เนี่ย ใส่กล่องไว้หน่อย อุ้ยอ่อนมากเลยอ่ะ อ่อนจริงๆ ไม่ใช่ได้เนี่ยเอออันนี้ผักโขม เดี๋ยวเลือกเอาสวยๆไปฝากน้องๆ เพื่อนๆจ๋าน้อยเก็บอีกก่อนว่าจะพอแล้วแต่มันสวยค่ะเพื่อนๆดูดิคะ เนี่ยใหญ่มากเลย เก็บอีกสักนิดนึงเนาะ ไปฝากน้องๆค่ะ เนี่ยเก็บอีกสักนิดนึง งามหลายจะอ่อนซ่อนนะพี่น้องอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เดี๋ยวน้อยเก็บอีกหน่อย อันนี้ยอดอ่อนๆเลยเด้นี่เนาะเจเนาะ ยอดอ่อนๆเลยจ้าพี่น้อง เนี่ย งามมากๆเลย เก็บผักโขมเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเดิน ออกกำลังขา ยามเย็นกันนะคะ ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ พาชมบรรยากาศหลังบ้านพี่สาวนะคะ เป็นอะไรที่แบบ เป็นคนชอบดอกไม้อ่ะ เห็นไม่ได้เลยต้องเอามาฝากเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยงามค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวน้อยให้ดู เดินผ่านพอดีค่ะกำลังเดิน เลี้ยวซ้ายขึ้นถนนใหญ่กลับบ้าน เมื่อกี้นี่เดินด้านหลัง มาเจอ ต้นคาสตาเนียนเพื่อนๆดูที่คะ เขียวๆนะคะคาสตาเนียน เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดกอยู่นะ ดกอยู่ แต่ก็ยังเขียวๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นคาสตาเนียน นี่ค่ะยังผลเขียวๆอยู่เนาะเพื่อนๆคะเดินมาเจอลูกไอ้นี่อีกแล้วแต่เห็นมันสวยดีน้อยก็เลยเอามาฝากเด้อพี่น้อง อันใดงามหน่อยก็ทายหมด <laughs> เนี่ย น้อยก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไร กินได้หรือไม่ได้ อยู่ในสวนเขาค่ะพอดีเขาโผล่ออกมาถนนก็เลยถ่ายให้เลย ยามเย็นค่ะเพื่อนๆรถรางยังไม่มาค่ะ ได้โอกาสก็เลยถ่ายรูปไว้หน่อย ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชม ถนนยามเย็นนะคะว่างเปล่าค่ะ อันนี้ผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเนี่ยผักขี้เหล็ก ต้นใหญ่ๆจ้ะพี่น้องนี่ต้นนี้แม่นหมดเลย เนี่ยใช่หมดเลยค่ะ เยอะจริงๆ กำลังงามๆยอดอ่อนๆจ้ะพี่น้องเพื่อนคะเดินมาเจอ พุ่มเมลาเบลอีกแล้วเห็นไหมคะลูกเล็กๆอ่ะเจ๊เก็บเจ๊เก็บไปจิ้ม เก็บไปจิ้ม
พริกเกลือ
พริกเกลือ น้ำตาล เอาไม่เยอะจ้ะเอานิดหน่อยนะ พอไหมพอไหมเอาอีกไหมเอาอีกบ่เจ๊ โอเค พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว เนี่ยพุ่มเล็กค่ะ เนี่ยเดี๋ยวไปกินกับน้ำ พริกเกลือเดินมาเจออันนี้เริ่มที่จะสุกแล้วค่ะ นะเริ่มที่จะสุกแล้วโอ้ยอ่อนซ่อนหลายเนาะบางทีละพี่น้องนะ เนี่ยออกเหลืองแดง หวานใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่สาวชิมแล้วบอกหวานทำไงดีน้อยอยากชิมบ้างอ่ะ เดินผ่านไปเรื่อยๆก็เอาบรรยากาศเอาธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะจำได้ไหมเอ่ยนี่คืออะไร อันนี้เขา เรียกว่าฮากะพุทธค่ะเพื่อนๆ กุหลาบแต่ว่าชื่อเขาก็คือฮากะพุทธเอาไปทำชานะคะ เนี่ย เอาไปทำชาตากแห้งแล้วก็ทำชาดื่มหน้าหนาวค่ะเพื่อนๆพุ่มใหญ่เลย เยอะมากๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวนะให้ดูค่ะ เนี่ยใช่หมดเลยนะคะเพื่อนๆใช่หมดเลยค่ะ ค่ะเนี่ยที่เดินผ่านมาเนี่ย จะมีผลไม้ ต้นมะละเบลที่พี่สาวชิมเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็มีต้นฮากะพุดเอาไว้ทำชาตอนเย็น ไม่ใช่ต้นฮากะพุด คือ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็ใช่นะคะ ฝั่งโน้นที่น้อยเดินผ่านมาจะอยู่ฝั่งโน้นค่ะที่ไปเก็บ ผักขมค่ะเพื่อนๆอยู่ฝั่งโน้นนะเราเดินอ้อมขึ้นมาแล้วก็จะเดินกลับแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรให้ชมอีกนะคะ เพื่อนๆจ๋าเดินผ่านมามาเจอ ต้นฮอรุนแด่ จำได้ไหมน้อยเคยลงคลิปที่ทำน้ำเชื่อมนะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เขาเป็นลูกแล้วนะคะแต่ยังไม่สุกค่ะดูนะคะถ้าสุกนี้เดี๋ยวเราเอาไปทำแยมได้เลยค่ะเพื่อนๆ ต้นโฮรุนแดนะคะ แล้วก็มีพี่ๆFC ถามมาว่าอยากดูใบชัดๆนะคะ มี FC ท่านหนึ่งค่ะ ถามน้อยว่าอยากดูใบชัดๆ ใบเป็นแบบนี้นะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ใบของ ดอกโฮลุนเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือลูกของเขา ถ้าสุกจะออกสีม่วงจ้า แล้วก็เก็บไปทำแยมได้เลยค่ะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆ พุ่มนี้ยิ่งยิ่งเยอะเลยแดงๆเนี่ย เห็นไหมเจ๊เก็บให้หน่อยสัก 2-3 ลูกอยากกิน เนี่ยเจ๊เอาทางนี้เนี่ยข้างในเนี่ย เนี่ยข้างในเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ เออนั่นน่ะเอาให้หน่อยอุ้ย อุ้ยได้กินแล้วได้กินแล้ว
Dur mu?
<laughs> สองพี่น้องสนุกมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้อยมาพักกับพี่สาว3 คืนเท่านั้น พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้วค่ะ ก็รอได้วันหยุดพักผ่อน วัน holiday ของน้อย ก็จะมาเยี่ยมพี่สาวอีกครั้งค่ะ เนี่ย โอ้ยงามเนาะเนี่ยจ้ะเพื่อนๆน้อยได้มาสองลูก เยอะเยอะเยอะ
หวาน
นี่แค่นี้พอพี่สาวบอกหวานมากค่ะ อากาศดีค่ะพี่น้อง สองพี่น้องสองแว่น <laughs> สายเลือดเดียวกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้พากันมาเดิน หลังที่พักของพี่สาวค่ะ ตอนนี้ก็จะกลับเข้าที่พักแล้ว โอ้ยเดินมาเจอดอกไม้แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดอกไม้ก่อนนะคะ ท้ายคลิปค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งน้อยใจนะ น้อยจะทยอยไปตอบคอมเมนต์ไปเยี่ยมทุกๆบ้านค่ะ ใจเย็นๆนะคะ นี่ดูดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยสวยมากเลยแล้วก็หอมมาก โอ้ยพุ่มใหญ่พุ่มใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆดูดิคะ เนี่ยพุ่มใหญ่มากๆเลย สวยเนาะ อุ้ยแล้วก็รถรางกำลังมากำลังไปแล้วค่ะนั่นค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะบายบาย